สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมเอ่อผมพิเชษฐ์ พิณพิฆาตนะครับ จากร้าน East West House of Music นะครับ วันนี้เรามีการถูกสั่งซื้อเครื่องเข้ามานะครับ ก็คือรุ่น PSR SX เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปส่งเองนะครับ ถึงที่เลยนะครับ ก็คือจะไป set up ระบบอะไรให้ด้วยนะครับ ลงโปรแกรมอัปเกรดเฟิร์มแวร์อะไรให้ต่างๆนะครับ คือเครื่องต้องพร้อมใช้งานนะครับผมสำหรับคนที่สั่งมานะครับ ก็จะเป็นคุณ วงดนตรีหนุ่มแพนด้านะครับ เป็นคนลาวนะครับ ซึ่งซึ่งมาทำงานที่ที่ไทยเรานะครับ ผมก็อยากให้ ผมไปส่งด้วยนะครับ อยากให้ผมไปส่งเองเองกับมือเลย เพราะฉะนั้นก็จัดให้เลยครับ จัดให้เลย เดี๋ยวไปส่งให้ถึงที่ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อย ให้พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับว่า มันมีวิธีการยังไงบ้างครับผม โอเคครับ เดินทางกัน มานะครับ ก็นัดกับลูกค้าไว้ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งถึงประมาณหกโมงครับ นะครับ ของอยู่หลังรถ นี่ ไปส่งเองกับมือเลยนะครับ <laughs> โอเค ไปกันเลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์รถไม่น่าจะติดครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าเราต้องผ่าน เส้นฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เส้นนี้ก็เออน่าจะติดนะครับ แล้วก็ ซอยแถวบ้านผมนี่มันก็ค่อนข้างออกยากลำบากนิดนึง นะครับ ครับนี่ครับสองข้างทางก็ยังเป็นทุ่งนา ยังได้พอให้เห็นบรรยากาศ บ้านๆเฮาอยู่นะครับ <laughs> ครับก็ชอบชอบอย่างนี้นะครับ ชอบเอ่ออยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ที่จริงตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าซอยวัดเกาะ นะครับ ซอยวัดเกาะ ซอยวัดเกาะสุวรรณารามนะครับ หรือว่าถนนพหลห้าเอ่อพหลโยธินห้าสิบสี่ทับหนึ่ง แยกสี่นะครับ มันจะออกไปตรงสะพานใหม่ นะครับ สะพานใหม่แล้วก็ออกตรงแยกคปอก็ได้นะครับ มันจะคู่ขนานกันกับสายไหมซอยห้าสิบหกนะครับ สายไหมนะครับ เออเส้นสายไหมนะครับ เส้นสายไหมนะครับ ครับเรากำลังมุ่งหน้าไป นะครับ นี่นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเข้ามา ที่ร้านนะครับ ซอยนี้ก็เออ มันจะเป็นหลักๆก็บอกว่าเป็นซอยวัดเกาะครับ ซอยวัดเกาะ คู่ขนานกันกับเพิ่มสินนะครับ ถนนเพิ่มสินแล้วก็ถนนสายไหมนะครับ นี่ครับยังพอเห็นทุ่งนาอยู่บ้าง นี่ครับ มาซื้อบ้านก็เพราะทุ่งนาตรงนี้แหละครับ <laughs> ถ้าไม่มีทุ่งนาตรงนี้ก็ไม่ไม่ซื้อครับ <laughs> ไม่ซื้อครับ อยากเห็นทุ่งนาครับ แต่ไม่รู้จะอยู่ นานขนาดไหนนะครับ สักพักก็คงเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ที่ไปเจอบ้านลูกค้าก่อน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับฮอดแล้วครับผม อ่าถนนบางบัวทองครับ เพื่อนกะมาถ่าอยู่ครับนึกว่าคนเดียวกัน <laughs> เอาเข้าไปข้างในคุณบ่
ครับ
โอเคมา ขาน้ำด้วยเนาะ อ่าโอเคครับ ไก่บ่ย่างไก่บ่
นี่ซอยนี่ครับ
อ๋อโอเคไปไปเลยครับ อ๋อนี่เลยเนาะ
อ่า
อ่า อึ๊บโอ เค เอาเอามีดมา แกะ
มีกระเตอร์ป่ะนะ
คัตเตอร์ก็ได้ ก็ต้องมาเปิดเครื่องต่อหน้าลูกค้าครับ
อ่า
<laughs> เพราะว่า เป็น เป็น แสดงหัวาเป็นของใหม่ โอ้คัตเตอร์เขา
อ่าฮะ
ไม่ครับ ห่วยอ๋อโอเค
เราจะได้เจ็ดหามันมีนะครับเนาะผลิตเลยนะ
บ่บ่บ่มีแล้วครับบ่มีแล้วสู้
แพทย์มันจะได้เอา บ่เอาเจ็ดหา
สู้ตัวนี้บ่ได้ดอก
นี่ไม่ละ
ฮะ ของของใหม่เลยนะ ของใหม่เหรอเนาะ สิไปเล่นทั้งเจ็ดเจ็ดหามันตกรุ่นบ่แห้งเลยเล่นอิหยัง
มันซื้อบ่ได้มันจะมือสอง
เออมันมีแต่มือสองครับ
ลองของหามา
โอเค ของใหม่ครับ เดี๋ยวอันนี้ นี่ครับ ฉีกกล่องกระดาษ อึ๊บ เอ๊ะ
โอ้ย
โอ้
เอ็กอะไรมา
<laughs> เหลี่ยมภาพเลยบัดนี้ เก็บกล้องไว้ดีๆเด้อ
ครับ
เก็บกล่องไว้ดีๆประมาณสัก สองถึงสามอาทิตย์ ครับ เวลามันมีเครื่องมีปัญหาเดี๋ยวสิให้
ครับ
เคลมบริษัทเพิ่นให้ครับ
ส่วนมากบ่ค่อยนี่นะอยากเครื่องอยากเช็คละเอียดแล้วนะ
ครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวสิอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้ก่อน
เออ
เพราะว่ามันสิได้เครื่องมันสิได้แบบ อ่าสมบูรณ์ ครับปกติแล้วก็คันเขาเจ้า
เล่นสปอร์ตเล่นคือคักป่ะนี่โอ้ชอบนี่อารักแม่ซีนี่แล้วครับ
<laughs>
ชอบซีนี่
ครับ
โอ้ครับ
อัปเกรดเฟิร์มแวร์ก่อน เวลาเราใช้งานมันสิบ่บ่บ่มีบ่ มันสิตอบสนองได้ดีนะครับ เครื่องใหม่กิ๊บครับ พู้น stand โน้ตก็พู้นใหม่
ถุงมือ
<laughs> อ่าคู่มือ การใช้งานครับ
อันนี้มันจะแข่งกับเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับ
มันบอกครับ
คาดมันสิได้ของใหม่ของดีกว่าเก่า
ลองแบบแพงกว่าแบบเจ็ดเจ็ดห้า
อืม
เจ็ดเจ็ดห้าต่างกันเนาะเจ็ดเจ็ดศูนย์
เอ่อกับกานี่สิข้างล่างนี่แข็งแรงกว่าครับข้างล่างนี่แข็งแรงกว่า
เออ แม่น
มันเป็นแบบใหม่อะครับ นี่
โอ้ซีนี่มากแห้งตัวนี้เลยเออ
เบิ่งหน้าจอมันหน้าจอมันสิทัชทัชสกรีนมันสิงามนะครับ
โอ้ สุดยอด นี่แหละ อาจารย์จากประเทศไทยนะมากิน เออไปหักออก โอ้ครับ
เสียงเห็นบ่เสียงมันสิดีกว่าซุ่มซุ่ม ซุ่มเอ่อเจ็ดเจ็ดห้าลำโพงมันดีกว่าลำโพงมันดี
โอ้หลับ ครับหลับข้างในเลย
นะครับเสียงมันสิดีครับเวลา พู้นน่ะเสียงลำโพงมัน
โอ้
โอ้เดี๋ยวเอาเป็นเพลงบ้านเราดีกว่าเนาะ <laughs>
ไปเรียนนะแพงว่าไปเรียนชั่วโมงอีกบาทเอา
ก็ เอ่อชั่วโมงละห้าร้อยบาทชั่วโมงครึ่งห้าร้อยบาทแต่ว่าเราเราเรียนอาทิตย์หนึ่งเทื่อเดียว
โอ้
อาทิตย์หนึ่งเราเรียนประมาณมื้อหนึ่งนี่ทั้ง
ไปไหมนี่จากนี่ไปไกล
ก็ ก็ไกลเติบอยู่คันคันคันไปจากหม้องเจ้าอยู่นี่ไกลเติบอยู่แต่ว่ามันสิมีลูกศิษย์ผมอีกคนหนึ่งอยู่บางใหญ่นี่
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นก็ไปตลอดคนลาวคือกันนี่ล่ะ ครับเพิ่นก็ไปตลอด
กล้องในเครื่องมั้งครับ
อ่า
อ๋อ
กล่องในเครื่องครับ นะ
ครับครับ ตายเลย ครับว่า เห็นตะงอนเนี่ยโอ้
เออ ประมาณนี้ครับ เสียงมันดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าลำโพงมัน ลำโพงมันสิดีกว่ารุ่น
อ๋อครับ
เห็นบ่ มันสิ ปุ้งปุ้งได้ดีเลยครับ ดีเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้ อยู่สี่สิบจังหวะที่เล่นประจำจั่งซี้ผมสิเอาไว้ในเครื่องประจำก็ได้
ครับ จานโอเลอัดก็เต็มเลย
ครับ <laughs> กะ
จนว่าจังมัน
กะ กะ อันนั้นเราเอา คันเราอันใดที่เราบ่ใช้เราก็เอาออกครับเราก็เอาออก
อ๋อ
หรือว่าเรา เรา เราก็เก็บไว้ใน ยู เอส บี ก็ได้ เออ มัน มันสิบ่ได้ไปเปลืองความจำของเครื่อง บัดนี้เครื่องเราก็สิเล่นได้สบายครับ มันก็สิบ่ บ่รวนบ่หยัง
ถ้าว่าเราใส่หลายมันก็สิแบบ
แม่นแม่น มันมันก็คล้ายว่ามันเครื่องมันเต็มมันหยังนี่แหละครับ
คล้าย
อ่า มันคล้ายคล้ายว่าเครื่องมันเต็ม แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็บ่มีปัญหาหยังดอก แต่ว่ามันก็อาจสิเฮ็ดให้เครื่องมันแบบ มันหลายโพดอะนะ มันหลายโพด เครื่องบ่สามารถติดไวรัสได้
โอ
เราสิมี ยูเอส
้
บี อิหยังมาเสียบอิหยังก็แล้วแต่นี่ มัน มันบ่ มันบ่มีระบบปฏิบัติการคือพวกคอมพิวเตอร์ครับ มัน มันบ่มี มันบ่ติดไวรัสอยู่แล้ว ครับ มันบ่ต้องคิดหลายเลยว่ามันสิติดไวรัส มันบ่ มันบ่ติดไวรัส <laughs> ก็เล่นปกติครับ
อันนั้นมันเกี่ยวกับหยังคะเนี่ย
เล่นปกติ อันนี้บ่ อันนี้เป็นแบบใหม่เดะ
โยก
เออ นี่ก้านนี่แบบใหม่เดะ
จ้ะอันนั้นมันสิมีสองอัน
เออ แต่กี้มันสิมีสองอันแต่ว่านี่เขาเป็นแบบใหม่แล้วครับ
เออ รุ่นใหม่ก็ตีแค่รุ่นใหม่
แบบใหม่แบบใหม่ เป็นโยกเสียงได้ อืม มันสิเล่นง่ายเวลาเราเล่นเสียง
บ่ละเจ็ดห้าเจ็ดห้าบ่มีหรอกเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าบ่มี
เจ็ดเจ็ดห้าตกรุ่นไปแล้ว
ครับ
ครับ ตกรุ่นไปแล้วครับ
มีมาแทน
เจ็ดเจ็ดห้ามือสองก็สิอยู่ประมาณสองหมื่นแปด สองหมื่นเก้าละ สามหมื่นน่ะ เออก็เอาตัวนี้ดีกว่า
แหลมแจ่มมาลอง
ว่าตัวนี้ก็สิดีกว่าอีหลี
ครับ
เสียงเป็นแบบใหม่เลยเดะ เสียงมันสิเป็น character เดียวกันกับ G-Note ตัวละสองแสนกว่าครับ สิเป็นแบบเดียวกัน ให้เก็บกล่องไว้ให้ดีที่สุด
ครับ
อ่า เก็บกล่องไว้ให้ดีที่สุด อ่าเก็บไว้ดีๆเลยอุปกรณ์อิหยังต่างๆนี่ประมาณจัก สองสาม อาทิตย์อ่าคันเกิดมันมีปัญหาเฮ้ยอาจารย์มันคือจั่งแปลกๆจั่งซี้เออก็บอกผมแล้วก็ผมก็เออเบิ่งเออคันมันผิดพลาดทางทางโรงงานจั่งซี้มันอาจสิผิดพลาดทางโรงงานผมก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยอ่าแต่ว่าเท่าที่เคยมาก็บ่บ่บ่มีครับ ครับสิได้สบายใจ
ค่ะ
อ่าบ่แม่นว่าซื้อเครื่องมาฮะรับประกันปีหนึ่งครับรับประกันไทยครับศูนย์ไทย
อันนี้รับประกัน จักปีค่ะ
ครับ
มีใบบ่ค่ะ
มีมีมีเดี๋ยวอยู่ข้างกล่องเดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับนี่ข้างกล่องอันนี้ขาตั้งเพิ่นสั่งมา ครับเออ
อันนี้ราคารวมเลยบ่ค่ะ
รวมแล้วรวมแล้ว <laughs> แกะเบิ่งติ
เอาเบิ่งค่าต่างนะ
<laughs> ขาตั้งเยอรมนี
อย่างดี
อย่างดีเลยผมก็ใช้รุ่นนี้นี่ล่ะ อันนี้อันนี้เอาเอาแกะข้างๆก่อน
นี่ครับ
เออเออเออมันสิ อัน <laughs> บ่เคยถิ้มครับ
เปิดดีดเลย โอ้สำเนียงครับ
อืม
อ่อนเรื่อง
<laughs> โอ้ยครบแล้วบัดนี้เอ้า
เอาขออนุญาตถ่ายรูป
ครับได้เลยครับมามามา คือว่าเอาเอา